ค่ะขณะนี้นะคะกลับมาตามบรรยากาศที่ศาลฎีกากันนะคะซึ่งทางด้านเลขานุการแผนกคดีอาญาค่ะกำลังแถลงอยู่ในขณะนี้นะคะเดี๋ยวเราไปฟังบรรยากาศสดๆกันเลยค่ะ
ซึ่งจะเป็นวันไหนนั้นก็สุดแล้วแต่ท่านประธานศาลฎีกาจะกำหนดลงมานะครับขึ้นอยู่กับภารกิจของท่านนะครับเมื่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาพร้อมแล้วนะครับก็จะเลือกองค์คณะผู้พิพากษาจากคณะผู้พิพากษาศาลฎีกาทั้งหมด นะครับเลือกออกมาจำนวนเก้าท่าน เพื่อให้เป็นองค์คณะในการพิจารณาพิพากษาคดีนี้ นะครับในการเลือกองค์คณะผู้พิพากษาจากที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกานั้นนะครับจะเป็นการเลือกโดยลงคะแนนลับ เหมือนกับการกาบัตรลงคะแนนลับเลยนะครับจะไม่มีใครทราบนะครับว่าใครจะได้รับเลือกเป็นองค์คณะในการพิจารณาคดีนี้บ้างจะไม่ทราบล่วงหน้า นะครับเมื่อมีการเลือกองค์คณะเรียบร้อยแล้วนะครับ ประธานศาลฎีกาจะประกาศรายชื่อองค์คณะทั้งเก้าท่านไว้ที่ศาลฎีกาภายในห้าวันนับแต่วันประชุมใหญ่เพื่อให้คู่ความทั้งสองฝ่ายมีโอกาสคัดค้านผู้พิพากษาได้นะครับซึ่งนั่นก็เป็นไปตามข้อกำหนด ของการดำเนินคดี เกี่ยวของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับเมื่อได้รับ เลือกมาทั้งเก้าท่านแล้วนะครับในองค์คณะทั้งเก้าท่านนั้นก็จะนัดประชุมกัน เพื่อเลือกเจ้าของสำนวน นะครับโดยเลือกวิธีการลงคะแนนลับอีกเช่นเดียวกัน นะครับว่าใครจะได้รับเลือกเป็นเจ้าของสำนวนในคดีนี้ นะครับ หลังจากนั้นทั้งเจ้าของสำนวนและองค์คณะรวมทั้งเก้าท่านก็จะพิจารณาคำฟ้องของโจทก์นะครับว่าเป็นคำฟ้องที่ชอบด้วยกฎหมายเป็นคำฟ้องที่ครบองค์ประกอบความผิดที่จะประทับฟ้องไว้พิจารณาได้หรือไม่ นะครับเมื่อมีการพิจารณาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอาจจะพิจารณาก่อนวันที่สิบเก้ามีนาคมซึ่งเป็นวันนัดฟังคำสั่งก็ได้นะครับหรืออย่างช้าที่สุดก็คือภายในวันที่สิบเก้านะครับก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคณะทั้งเก้าท่านจะพิจารณาต่อไป นะครับ แล้วก็ในส่วนของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีอาญานักการเมืองนะครับแล้วก็ข้อกำหนดของศาลฎีกาเกี่ยวกับการพิจารณาคดีอาญานักการเมืองเนี่ยนะครับ เราไม่ได้บังคับว่าในวันที่มายื่นฟ้องวันนี้โจทก์จะต้องนำตัวจำเลยมาศาล นะครับซึ่งท่านจะเห็นว่าจำเลยที่ถูกฟ้องเนี่ยจะมาศาลหรือไม่ก็ได้ นะครับถ้ามาศาลก็จะเสนอให้ ผู้พิพากษาในแผนกของศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนะครับพิจารณาการปล่อยชั่วคราวต่อไปถ้าไม่มาศาลอย่างเช่นกรณีวันนี้นะครับเมื่อไม่มาศาลขั้นตอนต่อไปเป็นยังไงนะครับ เราก็จะต้องรอเลือกองค์คณะจากที่ประชุมใหญ่ของศาลฎีกาก่อนนะครับเมื่อได้องค์คณะทั้งเก้าท่านแล้ว